สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในรายการข่าวสั้น EP 1นะครับก็รายการนี้นะครับก็จะพูดถึงความเป็นมาของนักเตะที่ย้ายทีมด้วยนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับย้ายทีมอย่างเดียวก็แบบข่าวทั่วไปในโลกของฟุตบอลนะครับแต่วันนี้ครับเป็นเรื่องของไวจ์นัลดุมครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนเราเริ่มนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IMPREZ UNITED ด้วยนะครับทุกคนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับไวจ์นัลดุมนะครับหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วเขาก็ไม่ต่อสัญญาครับทุกคน ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากว่า ไวจ์นัลดุมเนี่ยจะมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยไวจ์นัลดุมก็ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับโดยลิเวอร์พูลนะครับยื่นข้อเสนอไปที่ 23 ล้านปอนด์แล้วก็ซื้อตัวของไวจ์นัลดุมเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ไวจ์นัลดุมกับลิเวอร์พูลนะครับได้คว้าแชมป์ไป4ถ้วยนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1พรีเมียร์ลีก1ซูเปอร์คัพ1และ สโมสรโลกอีก1นะครับทุกคนก็ ถือว่าเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่เลยนะครับของไวจ์นัลดุมนะครับและผู้ชายคนนี้ครับคือผู้ชายที่ ยิง2ประตูให้กับลิเวอร์พูล มีแรงกระตุ้นเพื่อที่จะเข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครับทุกคนไปเจอกับสเปอร์อ่ะและ ก่อนจะเป็นอย่างนี้เรามาดูกันว่าไวจ์นัลดุมทำอะไรบ้างนะครับก็ในนัดแรกนะครับก็บาร์เซโลนาเอาชนะในบ้านตัวเองไป3-0และลิเวอร์พูล ในบ้านตัวเอง โคตรสุดพีคครับทุกคนไวจ์นัลดุมยิงในนาทีที่54และ56และโอริกี้เป็นคนยิงประตูชัยให้กับหงแดงเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับสเปอร์อย่างที่ผมบอกนั่นเองนะครับก็ไวจ์นัลดุมก็คว้ามา4ถ้วยด้วยกันนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนการอำลาของไวจ์นัลดุมก็มีข่าวว่าจะไปกับบาร์เซโลนาอย่างแรงเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คือแบบทีมแพทย์บาร์เซโลนาก็ไปตรวจที่เนเธอร์แลนด์เลยนะครับว่าเช็คความฟิตร่างกายของไวจ์นัลดุมนั่นเองนะครับแต่ว่า วันที่3ครับทุกคน วันที่3กับวันที่4นะครับทุกคนประมาณเนี้ย ไวจ์นัลดุม ได้เข้ามาซบทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับทุกคนคือแบบโอ้โหไฮแจ็คขั้นสูงสุดโดยไวจ์นัลดุมนะครับจะเซ็นกับปารีสแซงต์แชร์แมง3ปีด้วยกันนะครับทุกคนก็ส่งทีมแพทย์มาเช็ค ร่างกายของไวจ์นัลดุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เหลือก็จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเองครับก็ข่าวสั้นวันนี้มีประมาณนี้ครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ